เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บรรดากิเลสวัตถุสิบนั้น มานะเป็นไฉน การถือตัวว่าเราดีกว่าเขา ว่าเราเสมอเขา ว่าเราเร็วกว่าเขา การถือตัว กิริยาที่ถือตัว ความถือตัว มีลักษณะเช่นว่านี้อันใด และการยกตน การเทิดตน การเชิดชูตนดุจธง การยกจิตขึ้น ความที่จิตต้องการเป็นดุจธง นี้เรียกว่ามานะ เจ็ดร้อยเก้าสิบหก บรรดากิเลสวัตถุสิบนั้น ทิฏฐิเป็นไฉน ความเห็นว่าโลกเที่ยงก็ดี ว่าโลกไม่เที่ยงก็ดี ว่าโลกมีที่สุดก็ดี ว่าโลกไม่มีที่สุดก็ดี ว่าชีพอันนั้น สรีระก็อันนั้นก็ดี ว่าชีพเป็นอื่น สรีระก็เป็นอื่นก็ดี ว่าสัตว์ยังเป็นอยู่เบื้องหน้าแต่มรณะก็ดี ว่าสัตว์ไม่เป็นอยู่เบื้องหน้าแต่มรณะก็ดี ละถึง ความยึดมั่น ความถือมั่น ทางชั่ว ทางผิด ภาวะที่ผิด ลัทธิเป็นบ่อกเกิดแห่งสิ่งไม่เป็นประโยชน์ การถือโดยวิปลาส มีลักษณะเช่นว่านี้อันใด นี้เรียกว่า ทิฏฐิ มิจฉาทิฏฐิแม้ทั้งหมดจัดเป็นทิฏฐิ